เอานี่
อืม
อืมอ๋อมีข่าวลงน้ำเหรอ
ฮะเฮียบ่
เฮียแล้วคุเอาเนี่ย
โอ้ย
เนาะพี่น้องเลยนี่ <laughs> อ้าท่าอย่าไปจีก <laughs> เขากันใจนั่นอยู่
อย่ามัน
ไม่ไม่ไปจี้
อย่ามันเหี่ยวไม่ได้
โอ้ตาย
มามามาโอ้ยน้ำบกเด้นี่เนาะ
โอ้ยไป
พอดีบ่
อืมเป็นนัวเนาะ
โดย
มาม่า
อืม
ปลากระป๋องพี่น้องเลยโอ้หลายอย่างนี่ครบสุดเครื่องครัวว่าซะ
โดย
น้ำมูกน้ำมันปลาดงปลาแดกเนาะ
โดย
อ่าโธ่เข่าอีกพี่น้องเลยข้าวสารสองกิโลสองถุงพริกเด้พริกมีแล้ว
โด
เออ นี่ได้กินนี่เบิดแล้วเนาะ
ย
<laughs> อันนี้แหละเบิดพี่น้องเลยใช่ดิบ้านพี่น้องเอ้ยสมอยสิมีแท้นี่บ่โอ้ปกติคืออยู่เนี่ยอยู่เนี่ยแตกแซวๆคือปานนกกินกกไห้แท้พี่น้องเอ้ยเนาะปานนกกินหมากไห้แท้มาบัดนี้พัดเย็นชะว่าอยู่หิวมากครับศูนย์เปล่าแล้วนี่พี่น้องมีคนอยู่ซ้ำสิเมื่อเท่านั้นแหล้วเหรอ <laughs> ฮู้พี่น้องเอ้ยบ่เสียงเอ้ยเนาะอ่าเอากราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขูสู่คนเนาะอ่าพบพ้อกันอีกแล้วตอนค่อยค่ำลงแรงเนาะอ่าอยู่อ่าข้างกระต๊อบน้อยบ่าวพัดพอผมท้องเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็ตั้งมกตั้งใจพี่น้องเนาะทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้มาเป็นสะพานบุญให้ในมื้อนี้พี่น้องเนาะทางป้าคิงและป้าแมวเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นเด้อเนาะที่เพิ่นมีใจบุญใจศรัทธาช่วยเหลือผู้ทุกข์ผู้ยากโดยเฉพาะครอบครัวบ่าวพัดเพิ่นพี่น้องเนาะเริ่มซ่อมซ่อมแป้งรถเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นก็สดช่วยเข้ามาแล้วเนาะเป็นเบื้องต้นเนาะแต่มาต่อมื้อนี้ให้มาบุญมาเป็นจัดธงยังชีพเนาะอ่าจากห้านแม่น้องเชอเพิ่นแล้วก็ไข่หนึ่งแตะได้เบิดทุกคนพี่น้องในครอบครัวอ่าอ่าในทีมงานแม่น้องมวยเพิ่นนี่พี่น้องทุกครอบครัวเนาะมีห้าครอบครัวบ่หรือว่าใดพี่น้องเนาะเอาบุญมาคิดไล่เบิ่งห้าครอบครัวได้เบิดทุกคนเนาะแต่มื้อนี้สิมาให้ทางบ่าวพัดเพิ่นก่อนแต่ว่าบ่มีพายุพี่น้องเอ้ยให้เสียในใดบาทนี่เนาะโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ทีดีบ่เสียง โอ้ย ไปอยู่ไสนี่คนละหาเจ้าอยู่
อยู่นี่แหละเฮ็ดอะไรสบายดี
ฮะ โอ้พี่บ่เฮ็ดหยังอยู่น่ะคือจูดไฟดุมก้มแท้นี่
กำลังดังไฟหนึ่งเขา
อ๋อกำลังไฟหนึ่งเข้าเนาะ
โดย
อ่าสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ไปทางใดทางบ่าวพัดเพิ่นไปทางใด
เพิ่นบ่อยู่เพิ่นออกไปนอก
อื
เพิ่นไปเวียกกับแม่น้องมวย
ม ไปเวียกกับแม่น้องมวย
โดย
อ๋อดูดูโอ้ลูกให้แล้ว
เออคนน้อยให้บ่
โดยเพิ่นนอนเพิ่นนอนใน
โอ้ให้ซื้อซื้อแท้พี่น้องเอ้ย
เอาเอาจะ
เดียว
ขึ้นไปเบิ่งเพิ่นก่อนเนาะ
<laughs> ไปไปตะฮ้อนตะเอ้าแท้พี่น้องเอ้ยเนาะ ใช่ พอดีแล้วสันนี่เนาะข้างหมอท่าเบาเชียงเอ้ย อ่า นี่เนาะ
เนาะ
จุ่มลงนี่กับสองคนเฮาอิ่มย้อนได้นี่
โอ้เราจุไผบัดนี้อัน
<laughs> จุไผ่หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเนาะพอดี
ผัวก็บ่อยู่
หัวก็ไปอยู่บาทนี่
อ่าลูกก็
ให้
ให้บาดนี้
ซ่อบาทนี่
เฮ็ดแนวใดบาดนี้
โอ้ไฟสิไหม้หม้อเท่านั้นแล้วบ่เสียงเอ้ย
โอ้เนาะมันสิได้กินข้าวแลงอยู่บ่อันนี้เนาะ
โอ้โธ
เฮ็ดแนวใดนี่
่
เบิ่งเบิ่งซะพี่น้องเอ้ย
ตาย ใส่
โอ้ตาย
<laughs> นี่แหละมองอยู่มองเศร้าเพิ่นเนาะ
โดย
มองขึ้นครัวเพิ่นบ่อันนี้ พี่
แม่น
พี่เปียวเสียงมีหยังอันนี้เนาะ อืมหมักพริก
โดย
หมดแล้วอันนี้ เนาะ ไม่ซ้ำนี่บ่เอ้ย
ประมาณสิบลิตรเนาะ
โดย
อืม อันนี้เกลือนี่เกลือนี่สิยังหลายอยู่พี่น้องเกลือนี่เนาะ
โดย
อ่า อันน้ำตาลก็ยังอยู่ปลาแดก ถึงนัวเออเนาะก็ยังบ่หลายพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าพอดีซะพี่น้องเนาะ ทางแม่เพิ่นหรือทางป้าเพิ่นเนาะเพิ่นให้มาบุญจัด ถุงยังชีพให้ครบสุดเลยเนาะ มามาพี่มาพี่ให้ทางเอื้อยเพิ่นเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อ่า นั่งลงนะนั่งลงนั่งลงนั่งลงใช้รูปเพิ่นไปใช้เบิดแหละลูกชายน่ะ
ไอ้บอมเอ้ยไอ้บอม
เออพี่น้องเอ้ย มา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 เบิ่งนำกันเนาะขอบคุญกะ
อ่ามีหยังแน่เนาะ
เอามีหยังแน่มีแต่ว่าบางเช้าเนี่ยให้ทั้งแม่น้องเชอเพิ่นพี่น้องเอ้ยจัดให้แน่ว่าซั่นเนาะคุยทางป้าเพิ่นสองคน ผู้ใหญ่ใจดีหั่นแหละพี่น้องเพิ่นจะให้อุดหนุนทางห้างแม่น้องเชอบ่บุญก็ยังบ่ฮู้ดอกว่ามีหยังเนาะ มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
โดย
อืมเป็นนัว เนาะ
โดย
มาม่า
โดย
ปลากระป๋อง พี่น้องเอ้ยโอ้หลายอย่างแล้วครบสุดเครื่องครัวว่าซะ
โดย
น้ำมูกน้ำมันตัวดงปลาแดก เนาะ
โดย
อ้าโธ่เข่าอีกพี่น้องเอ้ย ข้าวสารสองกิโลสองถุงพริกเด้พริกมีแล้ว
โด
เออนี่ได้กินนี่เบิดแล้วเนาะ
ย
<laughs> อันนี้แหละเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้โตเนาะ
โดย
แม่เพิ่นว่าเห็นทางเมื่อวานนี้เนาะเห็นคลิปบ่าวบุญลงไปพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้เห็น อ่าทางบ่าวพัดเพิ่นนี่ต้มมาม่าบ่เสียง
โดย
ต้มมาม่าเนาะไปซื้อเอาอยู่ห้านค้าพุ่นแหละมามื้อนี้ก็ป้าทางบ่าวจันทร์ก็จัดหนักจัดเต็มเนาะ
โดย
อ่า มีสองแก๊สบ่ทางบุญก็เลยจัดทั้งไข่เนาะหนึ่งแตะว่าซะโอ้เนาะอ่าก็มอบให้ทางอ่าครอบครัวเจ้าเด้อ
โดย โด
อ่าเป็นธงยังชีพพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าได้คุกได้ครบเบิดทุกอ่าทุกครอบครัวเลยอยู่ในอ่าทีมงานแม่น้องมวยเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นจัดให้เบิดเลยเนาะอ่าแต่ว่าบ่าวบุญน่ะเอามาก่อนชุดหนึ่งเพราะว่าทางแม่น้องเซอร์นี่สิจัดให้แต่ว่าเครื่องอาหารเพิ่นน่ะยังบ่ครบก็เลยเอามาก่อนชุดหนึ่งมื้ออื่น
ย โดย
มาครอบครัวหนึ่งก่อนเนาะ
พุ่นแหละ แม่นเอามาให้ครอบครัวเพิ่นก่อน
อืม
มื้ออื่นยังเอามาอีกสี่ครอบครัวพี่น้องเอ้ยได้เบิดทุกคนเลยอ่าก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเนาะทาง
ตาม
อ่าป้าคิงกับป้าแมวพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศเด้อขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ
โดย โดย
ที่มีใจศรัทธาหรือว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำผู้ทุกข์ยากเนาะเอามอบให้เจ้าเลยซะเนาะ
โดย โดย
อ่าเพื่อเป็นการเสียเวลาพี่น้องเนาะอ่าเอาไว้
เอาไว้กินมื้อแลง
กิน เนาะ ทางข่อยถามเจ้าเจ้าได้เครื่องมาเจ้าแบ่งปันให้หมู่อยู่บ่
แบ่ง
อืมแบ่งปันกันเด้อ
โดย เป็นไข้มื้อนั้นก็แบ่ง
โดย
เพราะว่าคนแบบอาศัยกัน ยามเราบ่มีเราก็ไปเอานำเพิ่น
โดย
ต่างคนต่างพึ่งพาเนาะ
โดย
ต่างคนต่างพึ่งพากันเนาะ
โดย
อืม
ได้อันนี้ก็สิแบ่งให้
บ่
โดย
ได้มื้อนี้ได้ตัดหลายๆแล้วบ่มื้อนี้มีภายในมามอบบ่นี่
โดย มีบ่าวจันทร์ แล้วก็บ่าวเซียง
อืม
แล้วก็
อืม
เจ้า
โดยโดยโดยว่าอาหารการกินในมื้อนี้นี่โอเคแล้วเนาะ
มามอบให้ โดย
อาหารหลักเพิ่นนี่พี่น้องคือ
มี
มีกับใส่ไข่เนาะ
โดย
เพราะว่าเป็นอาหารที่ว่าประหยัดแล้วก็กินง่ายอยู่ง่าย
ง่ายอยู่ง่าย
โดย
แม่น
เนาะ
กับเราบ่มีรถบ่มีรางไปซื้อ
อืมเนาะ
หั้นนะ
อ่าเรื่องรถเรื่องรางนี่อดเดาพี่น้องเนาะอีกประมาณมื้อนี้วันพุธเนาะ
โดย
พฤหัสศุกร์มื้อวันศุกร์ทางสร้างเพิ่นว่าให้นัดไปเบิ่ง
โดย
ว่าได้หรือบ่ได้จังมาลุ้นนำกันพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าอยากให้เพิ่นทั้งมีไปส่งลูกส่งเต้าไปโรงเรียนโรงเรียนแหละพี่น้องแล้วว่าพาหนะไปซื้อเครื่องซื้อของเนาะไป
โดย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ว่าได้พี่น้องถ้ามีรถจักรหรือมอเตอร์ไซค์นี่คือว่าง่ายสุดแหละอยู่ในเมืองเนาะคือว่าของเขตนี่อยู่ในเมืองได้บ่เสียงเนาะ
โดย
แม่นในเมือง
อยู่ในเมือง
แม่น
แต่ว่าในเมืองก็มันเป็นในเมือง
แม่นชานเมืองซอกหลีกซอกหลีกเนาะอยู่ชานเมืองก็ว่าได้พี่น้องเนาะห่างจากตัวเมืองไปนี่ก็ประมาณห้ากิโลเนาะได้บ่
อ่าซอกลีกเด้
โดย
ห้ากิโลเนาะ
ประมาณนี้แหละ
ประมาณห้ากิโลพี่น้องเอ้ยอ่าห้ากิโลหรือหกกิโลประมาณนี้แหละเนาะอ่าเอาแต่มีแต่อยากให้ทางเอื้อยนี่เอื้อยเมฆเนาะ
โดย
ขอบบุญขอบคุณทางป้าคิงกับป้าแมวเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเนาะขอบบุญขอบคุณแทนผัวเจ้าเด้อเนาะ
โดย โดย
อ่าขอบบุญเพิ่นเพิ่นแหน่อยู่ทางทางประเทศ
เอาเด้อ ขอบใจเด้อป้าบุญแล้วก็
ป้าป้าป้าคิงกับป้าแมว
เว้าเว้า เว้าง่ายๆว่า เอิ้นแม่ซะเนาะ
เอิ้นแม่ก็ได้เนาะ
เออ
เลย
แม่บุญกับ
แม่คิงกับป้าแมว
เออแม่คิงกับแม่แมวเนาะ
โดย
ที่มาเป็นอันสะพานบุญให้ลูก
โดย
เรื่องอาหารการกินก็ลูกขอบมกขอบใจหลายๆ
โดย
ที่ช่วยเหลือผู้ทุกข์ยาก
ครอบครัวของเจ้าเนาะ
ครอบครัวของลูก
โดย
และบัดนี้ขอให้
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงทำหน้าที่การงานอะไรก็ขอให้รุ่งเรืองขึ้น
โดย โดย
สาธุ
เพิ่นก็อ่าอวยพรบ่ค่อยเก่งปานใดพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาก็ทีมงานซุมเฮาเข้ามาก็มีแต่ว่าอ่าบอก support ให้เพิ่นแนะนำให้เพิ่นเนาะ
ให้เพิ่น โดย แนะนำ โดย
คือทางพ่อเพิ่นนี่โอ้ม่วนจ้อยพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ลงฮักเพิ่นก็เติบหนึงแล้วบ่ว่าแต่เอฟ
โดย
ซี ดอกพี่น้องเนาะทีมงานเฮาก็โอ้เพิ่นอวยพรนี่ก็เนาะ
ม่วน
แม่นเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบที่ให้หมู่บ้านหรือว่าทีมงานของแม่น้องมวยเพิ่นนี่เติบหนึงอยู่ทางบ่าวพัดเพิ่นบ่แม่นต้องมาย่องดอกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
โดย
เสียงเราแหบเด้
แหบมหาเสน่ห์บ่เสียง
มหาเสน่ห์เนาะ
<laughs> โดยอ่าโตเนาะใช้บาทนี่หม้อข้าวใหม่บ่รับจักเนาะ
เนาะหาอุ้มลูกเนาะ
เบิ่งซะเนาะเอาขึ้นไว้นี่ก่อนพี่น้องเอ้ย
ถูกเอ้ยให้เราพุ่นละ
อืม โดยโดยโดยอ่าโตเนาะโอเคลองแต่หมดเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
บ่าวบุญสังเกตเห็นหมดนี่เนาะ
แม่น ต้องต้องระวังหมดเนาะ
หลายซ้ำ แม่น
เพราะว่ามันเป็นสถานที่ใหม่มันยังบ่ทันได้คุ้นเคย
หอมกินมาม่าต้มมาม่าได้เนาะ
อ่ากำลังกลิ่นหอมเด้
<laughs>
อ่า
เมื่อคืนนี่ก็กินข้าวกินข้าวแล้วก็กินข้าวแล้วดึกๆผัดว่าหมดขึ้น
อืมโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
มื้อแลงนี่สิลงกินอยู่กลางกินข้าวแล้วแล้วจั่งสิขึ้นไป
อืม
เพราะว่าย้านหมด
เป็นไดเมื่อคืนนี่การอยู่การนอนทั้งเบาเสียงเพิ่นจัดกระต๊อบให้นอนคักกว่าเก่าอยู่บ่
โดย
โอ้ยอุ่นได้นี่เนาะบัดนี้
อุ่น
เนาะลมก็บ่ค่อยเข้าปานใดแล้วเนาะใครกลัวนอนให้หลานน้อยเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยนอนสะแลงแง่งขอโทษขออภัยเนาะอยู่ข้างกระต๊อบอ่าแม่น้องมวยเพิ่นโอ้ยว่าซั่นเนาะทั้งหมดงามทั้งหยังแล้วสิหามคนไปเนาะเอาดีใจนำพี่น้องเอ้ยก็ได้ทั้งผู้ใหญ่ใจดีเนาะอ่าเพิ่นได้สร้างกระต๊อบหลังใหม่ให้หรือว่าพระกระจาดเนาะสั่งเอาสมกสีเหลือมามากพี่น้องเนาะโอ้ดีมุกดีใจนำหลายๆให้สนได้เศร้ามีแต่อดทนสู้ไปก่อนช่วงนี้เนาะ
โดย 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 โดย
อ่าแต่ในทีมงานเฮาก็สิเข้ามาเนาะเยี่ยมดูๆอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
อืมได้หยังกินแลงมื้อนี้ยังบ่มีบ่มีต้มมีไข่กันแล้วเนาะ
ยัง โดยสิต้มหมี่กับไข่หั้นแหละ
อ่าเฮ็ดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ยังบ่แลงไผเฮ็ด
ผัว
มีแต่มีแต่บ่าวพัดเพิ่นบ่
โดย
ทางเจ้านี่มีแต่เอาลูกเนาะแม่นล่ะพี่น้อง
เพราะว่าข้อยเฮ็ดกินบ่ค่อยไวบ่ทันใจเพิ่น
อืม โอ้
แม่นมีหยังก็เพิ่นปั๊บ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 
แม่นสังเกตเบิ่งบ่าวพัดเพิ่นนี่เพิ่นคนว่องไวเนาะใจร้อนอยู่พี่น้องแต่ว่า
โดยแม่นเป็นคนใจร้อน
เอ่อ
คันเมียเฮ็ดช้าก็ร้าย
บ่ทันใจแล้วเนาะ
แม่นบ่ทันใจ
แม่นแม่นแม่นเอาจังได๋ก็ผู้หนึ่งใจเย็นผู้หนึ่งใจร้อนน้ำกับไฟยังอยู่นำกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าไฟกับไฟสุมใส่กันนี่ห่วย
โดย
โอ้บ่ได้เด้เนาะ
แม่น
เรียบร้อยแล้วเนาะ
ไฟขึ้นมีน้ำหดก็ลงเนาะอ่าน้ำขึ้นก็เอาไฟใส่มันก็สลับกันมัน
โดย
แม่นแม่นแม่น
ก็ยังไคเนาะ
โดย
อืม
อ่าโธ่
อ้าวเนาะพี่น้อง
ไส
อืมอ้าวบาดนี้เนาะบ่บุญ
โดย
อยู่กับลูกน้อยสองคนและบัดนี้เบิ่งแหน่สิเฮ็ดแนวใดนี่
ความได้อเนาะ
โอ้ยมามาเมื่อยมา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 เห็นว่าก็ได้เนาะน้องโอ้ยอะใส่หวดเจ้าน่ะเบิ่งบ่เสียงหยิหนึ่งให้พี่น้องเอ้ยโอ
อืม้เอาหัวสั่นเดียวเลยบ่นี่
แม่น
โอ้จักเดือนจักปีแล้วนี่
เนาะ
โพดโพ
เนี่ย เอาขึ้นถึงเทิงฟ้าเบิ่งห่าแนมเห็นเดือนเห็นดาวเลยพี่น้องขอโทษขออภัย <laughs> มีเขามันสิบ่หลุดบ่นี่
มัน มันเหียได้นี่มึงแน่เห็นว้า
เหี้ยโอ้ ย
โป่งอยู่นี่
โดย
บ่อ๋อเนาะเอาพี่น้องเอ้ยถือว่าเข้านี่มาแต่ละมื้อนี่ประมาณซ้ำนี่บ่เอ้ย
แม่น
อื
มาหลายก็เป็นข้าวเย็น
มข้าวเย็น
เลย
มันก็บ่แซ่บเลยเนาะ
ข้าวเย็นก็มันบ่แซ่บ
เอาพอดีพองาม
โดย
อืม
อืมของใหม่บ่
ของใหม่ได้เนาะ
โดย
โอ้หอมแท้เนาะ
อืม เนาะ
ขนาดยังบ่ทันได้นึ่งเลยนี่
อ่าโธ่
เอาสับใช้อันน้ำในได้อยู่ใช้นี่บ่
เฮ้
โดย
เจ้าสิเฮ็ดหยังบ่เสียง
ว่าสินึ่งให้เรานี่แหละเบิ่งแน่
บ่
เพิ่นสิบ่นั่นก็จักได้ใดพี่น้องเอ้ยได้เห็นว่า
คืออยู่บ่ ฮะเจ้าเคยนึ่งอยู่บ่
ป๊าโธ่เจ้าก็ได้เนาะ
บ่ ใช้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะเฮ็ดหม้อมันคว่ำมันโทษนี่เด้อ
อันนี้น้ำเลยเนาะ
โดย
อืมนี่บ่นี้ยากพี่น้องอันนี้นั่น
บ่
<coughs> คันว่านั่นคือสมัยแต่ก่อนนี่เด้อบ่บุญนี่
โดย
อ่าเพิ่นสิเอาน้ำมวกไว้สระผมนี่แบบนี้เด้อนี่อันนี้ก็ได้นี่นี่ประมาณนี้เนาะนี่เพิ่นสิห้องไว้แต่ว่าถ้าบ่อยากได้ก็ปล่อยไปเลยนี่อ่าสมัยก่อนเพิ่นสิห้องไว้จังซี่ล่างสิแล้วอืม
อืม แม่นๆ โดย
แต่ว่าเขากระแรงแล้วอยากติดห่วยเนี่ยเนาะติดหวดเต็มอยู่
เพราะว่า ตอนนั้นบ่ได้บ่ได้แกะออกเนาะ
อืม เพิ่งพี่น้องเอ้ยอ๋อดูผู้ปานนอนมิดเข่ากันเนาะโอ้คักโดนี่โอ้โอ้เบิ่งเบิ่งผู้หม้อจนพดและอ้วอ้วอยู่เสียง
เฮ้ บ่ว่าแต่โพดเด้พี่น้องเอ้ยมันสิไหม้ไฟไหม้หม้อแล้วทั้งนั้นข้าวยังบ่ได้ค้างซ้ำ
อืม อืม ฮะรุ่นเทใช้ได้รถพี่น้อยแต่ก่อนถ้าเป็นหวดนะกะชิใช้มือเอาน้ำนี่ก็น้ำสร้างคุณบ่เอ้ย
แม่นน้ำสร้าง
เอ อ
ไปตักมาเมื่อเช้านี้
อืม
อืม
อืมอ๋อมีข้าวลงน้ำล่ะ
ฮะเฮียบ่
เหี้ยแล้วหุเอานี่
โอ้
เนาะพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> อ้าท่าอย่าไปจีก <laughs> เอากันใจนั่นอยู่
อย่ามัน
ไม่ไม่ไปจี้
อย่ามันเหี่ยบ่ได้กิน
โอ้ตาย
มามามา โอ้ยน้ำบกเด้นี่เนาะ
โอ้ยไฟสิไหม้
พอดีบ่
พอดีส่ำนี้
หม้อเลย
พอดีเนาะ
พอดีเนาะ
โดย
เอาซะใช้ผ่ามันได้ผ่าไงอืมอ่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้โหปิดไว้บ่เนาะข้าวเย็นบ่ได้มีบ่
อืม
จักหน่อยสิจบ
อืมเจ้าสิจกได้อีบ่
มามามาเอามาเลย
ไปเอามาเฮาสิจกให้มาเดี๋ยวลูกให้มันยากเลยพี่น้อย
พี่น้องเอ้ยยากเลย
คันบ่คันว่ามีรถเข็นเนาะ
โดย
เลื่อนก็กว้างรถเข็นนะเอาลูกเราในรถเข็น
ให้มีแนวเล่นแนวหยังนั่งหั้นเนาะ
ให้มันนั่งเล่นเอ่อขออนุญาตให้ลูกเรานั่งเล่นนะกัน
คืออยู่พี่น้อง โดย
เราก็จะได้เวียกนะพี่น้อย
พอได้ซอยเวียกทางผัวแหน่พี่น้องเนาะ
อืม โอ้ข้าวเย็นอันนี้เนาะ
อืม อืม
โดย
ห่วยเอาอันปองปลามานี่ห่วยกินได้นี่พี่น้องเอ้ย
ได้เนาะ หิวข้าวซ้ำพี่น้องเอ้ย
ห่วยเนาะท้องก็ห้องจอกแท้นี่อืมเบิ่งข้าวเย็นนี่ก็แต่เฮ็ดก้อนใหญ่แต่มันบ่เปื่อยเด้
โดย
ต้องเฮ็ดแบบน้อยๆแบบ
โอ้ต้องมีสูตรเนาะ
โอ้เห็นเฮ็ดใหญ่นี่มันเปื่อยยาก
โอ้ แม่นความบ่เสี่ยงเลย
แล้วมันก็สิเป็นก้อนอีก
บ่ธรรมดาเด้บ่เสี่ยงพี่น้องเอ้ย
อืมนี่
เนาะ
เขาต้องนี่ถ้าเฮ็ดใหญ่จังซี่นี่เอาเฮ็ดเบิ่งบ่บุญมันเปื่อยแต่เวลามันเปื่อยอยู่แต่ว่าเวลาเฮาอันนั้นน่ะมัน
เวลาเราแบ่งแล้วมันบ่แบบมันบ่
แม่น
โดย
แตก
มันบ่แตกเด้
กัน
อืม
นะมันมันแบบว่ามันมันก็บ่คักปานใด
โดยกิน
โดย
อืม
มันก็บ่
อืมติ๊บข้าวนี่เนาะไม้แท้ชานเองบ่นี่
ซื้อเอา
ซื้อเอาบ่
โดย
อืมแต่ว่าหากระซื้ออันนี้เนาะยังใหม่อยู่เนาะ
โดย
อ่ะข้าวเย็นเราก็บ่ได้หลายปานใดหรอกพี่น้องเอ้ยเอ่อให้
สี่ห้าคนเนาะ
สี่ห้าคนพอดีแหละเนาะเอาบาดนี้
ห้าคนกิน
ปิดไว้กรึบอ้าวชุมไผ่เข้าไปบาดนี้
อ๋อโธ่
โอ้
อีกประมาณสามนาทีบ่ฮอดซ้ำเนาะ
อืมเอา
โดย
สิบห้านาทีก็ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย
ป้าบุกแน่มันใหม่ได้เห็ดสิเนาะ
แม่น
อู้ เอ็ด
เราก็ต้องเอาออก
เอาตระนอกก้อนมันสิใหม่หวดเจ้านี่หมุนหมุนหมุน
โอ
เอ้ อ
ไหม้ไฟแรงเกิน
ก็ว่าสิไปซื้อก็บ่มีรถไปซื้อหัว
อืมอดเอาพี่น้องเอ้ย
เอาเนาะ
บ่มี
เรียบร้อยบาดนี้เนาะป้า
อืม
โดย
บ่ได้บ่เสี่ยงนี่เฮ็ดให้เจ้า
นึ่งยาก
นึ่งยาก
โดย
แต่ก่อนก็มีแต่ทั้งอันผู้ผัวเฮ็ดได้เนาะ
อืม
แม่น
เราก็
บ่ส่วนหลายมีแต่ตัวเองก็อุ้มลูก ใส่ผ้าแพรเอา
อ๋อ
อืมแล้วก็เคียนแอวนี่เคียนเอิกนี่นี่เนาะแล้วก็
อืมอืม
โดย
อืม
เฮ็ดเวียกบ่
โดย
โดยโดย
เออ
อ่าแบบว่าเอาง่ายซะคือบ้านเฮาเนี่ยเฮ็ดเฮ็ดเวียกอยู่แต่ว่าเอาเป็นห้องเจ๊เนาะ
เจ๊เสแพ
แม่นเจีย
เจ๊เจ๊ลูกน้อยแต่ก็เฮ็ดเวียกนำ
โดย
หน่อย
อ่ะถือว่ามื้อนี้บ่เชียงก็ได้ซอยเพิ่นพี่น้อยหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำหั่นแหละเนาะ
อืม เนาะ
โดย
เห็นก็
ขอบใจทางบ่เสียงหลายๆพี่น้องเนาะ
เออโอ้ยเนาะ
ใจละลายว่าเสีย
โดยบ่เป็นหยังเจ้าเนาะ
เออ
อ่าอ่ะไปเด้อ
เอาไว้บ่เสียงเรียบร้อยเนาะ
อืมในอยู่ในกินเพิ่นป้า
มาบ่แฮงอีกบ่พัดหิวข้าว
ย่างชานี่มึงเนี่ยกินบ่ไรนี่
โอ้
แม่นหมด
ยแขกบ่ได้รับเชิญ
โพดแล้วอันนี้เนาะ
โดย
คือบ่ได้มีบัตรซองไปเชิญก็คือมาง่ายแท้นี่นะบ่
<laughs> เฮ้ย อ่า
เอออะซื้อยากินเฮาเนาะหรือว่าเป็นอันนั้นแหละ
โอเคเนาะ อ่าหนึ่งข้าว
โดย
อืม
หนึ่งน้ำเรียบร้อยแล้วก็เมื่อได้บาดนี้เฮา
โดย
โดมันค่ำมันมืดได้ไดบาดนี้เนาะ
<laughs> ข้าวมันมืดได้บาดนี้
อ่ามีแต่ว่า
โดย
อ่า เบิ่งแยงกันต่อแล้วบัดนี้เนาะถ้าทางพ่อน้องน้อยเพิ่นมาทางอ้ายผมทอง
โดย แม่นแม่น
โดย
อืมเนาะ
เอาถ่าเพราะว่า
ไปซะเนาะบ่เชียงขออนุญาตเข้าป่าก่อนนี่คือรู้สึกว่า
โดย บ่ <laughs>
อ่ามันอยากปวดนิดนึงพี่น้องเอ้ยเนาะปวดท้อง
บ่บ่อ้าวขอบคุณขอบใจทางเกาเชียงหลายๆนี่พี่น้องเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณทาง
โดยเนาะอ่ะเนาะ
ขอบใจทางเกาเชียงอีกพี่น้องให้ยืมไม้เนาะ
อ๋อโดยพี่น้องเอ้ย
อ๋อยังบ่ได้มีไม้ใช้พี่น้องเนาะเสียงดังฟังชัดอยู่บ่เด้
อืม ทางบ่บุญยังทันได้มีไม้เลยเนาะ
ยังยังยังพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเก็บเงินอีกจักหน่อยก่อนเนาะ
โดยเอาจ้ะพี่น้องเอ้ย
<laughs> พักเบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยแค่สิว่ามื้อใดเดือนใดแหละเนาะ ฟังไปอีกก่อนต้องต้องขอบใจทางบ่เชียงหลายๆเนาะ
คักอยู่เด้อเนาะก็ว่าเนาะ
คักอยู่บ่ขอสิไปลองฟังเบิ่งอยู่มื้อแลงนี่
มันเป็นไร่ทรายเด้
ลองฟังเสียงตัวเองก่อนมื้อแลงเสียงสิรอบ่
ลองทดสอบเบิ่งเด้อคลิปนี้เด้อ
เนาะเนาะ
เนาะ
หาสิไปนอนฟังเบิ่งมื้อแลงพี่น้องขอบใจเบิ่งบ่เสียงหลายๆ
พี่น้องเอ้ย เอาเนาะบ่เป็นหยังพี่น้องเนาะผมขอบใจคือกัน
อ่าไผสิออกก็บ่จักค่ะคือมีกินมาแหละ
ฮะ
คือมีกินมาแหละ
โอ้ยจ้ะขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยฮะอยู่ดีมีแฮงกันพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดยโดยโดย โดยโดยโดย
โดย
อ่าโธ่ขอบคุณขอบคุณทางบ่เสียงอีกเทื่อนึงเนาะเอาทั้งไม้พร้อมนะทั้งมาเป็นตากล้องให้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ที่มาเฮ็ดคลิปเนาะมอบเครื่องมอบของให้ทางครอบครัวบ่าวพัดเพิ่นแต่ว่า
โดย
บ่าวพัดเพิ่นบ่อยู่ซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่มอบให้ทางเมียเพิ่นก่อนก็ได้ มามื้ออื่นในมามื้อแลงนี่ บ่าวพัดแทบสิตกใจหมดแล้วเนาะ
โดยแบบไปแล้วสิเอามาให้
บ่ทาง บ่ทางของบ่เชียงบ่จัน บ่บุญอีก
โดย
โอ้ย สามเด้งเลยเนาะ อ่าดีใจนำเพิ่นหลายๆพี่น้องเนาะก็ต้องขอก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเนาะ
โดย โดย
ทางผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกช่องทางเด้อเนาะ อ่าบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทาง ป้าคิงและป้าแมวเด้ออยู่ทางต่างประเทศที่ได้ ให้ว่าบุญนี่เอาเป็นสะพานบุญให้เนาะขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆโดยไปกันนะเอื้อยเนาะ
โดย
เฝ้าหมอเข้าถ่าผัวเด้อหนึ่งข้าวมันสุก
โดย โดย
จนนบ่าวพาปฏิขอมาพอได้ หาประทานอาหารกินนำกันเนาะครอบครัวน้อยๆแต่อบอุ่นเนาะขอให้เจ้าสู้ๆต่อไป
พอได้เฮ็ดกิน โดย โดย สาธุ
เนาะ โดยเอาหักแพงกันเด้อ โดยโดยไปก่อนสบายด
โดย สบายีดี
โดย <laughs> ก็โอเคพี่น้องเนาะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยไปอีกภารกิจหนึ่งเนาะสำหรับอ่า มอบอ่า ถุงยังชีพเนาะเป็นข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องหรือว่าไข่หนึ่งแตะพี่น้องเอ้ยอ่ามามอบให้ทางครอบครัว อ่าบ่าวพัดพอผมท้องเพิ่นพี่น้องแต่ว่าเพิ่นมาอยู่มอบให้ทางเมียเพิ่นก่อนเนาะเพราะว่ามันค่ำมันมืดแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าคอยค่ำลงแรงนะแต่เว้นไกลสิรับขอบฟ้าไปแล้วเนาะก็มอบให้ทางเมียเพิ่นไปก่อนเนาะ มามามาเลี้ยงเนี่ยพา มาแต่ทางพาแม่น้องมอยไปเบิ่งดินเบิ่งดอนนี่มาทางนี้ป้ากระต๊อบน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะบ่จักไข่บ่จักข้าวสารอาหารแห้งปลากระปงกระป๋องเนาะโอ้ยก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีทุกช่องทาง บ่ว่าทางสองทางใดก็ตามเนาะว่าอยู่ในและก็ต่างประเทศต้องขอขอบบุญขอบคุณ ทุกท่านเด้อที่มีใจเมตตา เนาะใจศรัทธา สดสวยผู้ทุกข์ผู้ยากเด้อขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดเนาะขอให้ทุกท่านได้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะโดยเฉพาะทางผู้ใหญ่ใจดีทางบ่าวบุญเองโดย อ่าชื่อว่าแม่ อ่าคิงหรือว่าแม่แมวเนาะ โดยขอบุญกับเพิ่นเพิ่นหลายๆที่ให้ทางบ่าวบุญนี่มาเป็นสะพานบุญให้เด้อช่วยๆทางผู้ทุกข์ผู้ยาก เอาจังได๋ก็มื้อนี้บ่าวบุญมาให้มอบให้ก่อนหนึ่งครอบครัวเนาะมื้ออื่นบ่าวบุญจะเอามาอีกสี่ชุดเนาะเพื่อมอบให้แต่ละครอบครัวครอบครัวครอบครัว สี่ครอบครัวยังเหลือเนาะ แล้วจังไปลุ้นกันเนาะ ว่าเพิ่นสิดีใจส่ำใดเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณก็จะได้จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ทั้งหลายเนาะหรือว่า เอฟ ซี คือกันเด้อขอขอบคุณขอบคุณทาง เอฟ ซี คือกันเด้อเนาะที่มาติดตามและรับชม เบิ่งคลิปเป็นกำลังใจตลอดมา เบิ่งคลิปก็โดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อบ่สู่สู่คนเนาะจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางบ่าวบุญหน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปเนาะฮะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้เมื่อหาของมาครัวก่อนน้องวินเนอร์ให้แล้วไปยักปานนี้พี่น้องเอ้ยเอาพอกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ไปก่อนขอกล่าวคำว่า สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อโดย